ตอนนี้นะครับเราก็อยู่ที่บางแสนนะครับ วันนี้เราจะมาพักกันที่โรงแรมบลูมังกี้ฮับมาเดี๋ยวเราเข้าไปดูกัน ตัวโรงแรมนะครับก็จะอยู่ข้างๆซอยบางแสนล่างซอย 6 นะครับ แล้วก็ทางเข้าก็เข้าตามทางนี้ได้เลย เดี๋ยวเราก็จะเช็คอินที่เคาน์เตอร์กันก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวเราค่อยเข้าไปดูห้องกัน ที่นี่เขาก็จะมีลิฟต์อยู่ตรงนี้นะครับ แต่ได้ห้องพักเป็นชั้น 3 นะครับ เพราะนั้นเดี๋ยวเราเดินขึ้นบันไดกัน เราได้ห้องพักเบอร์ 302 ห้องนี้เลยครับ เดี๋ยวเราไปดูห้องกันนี่คีย์การ์ดไปดูกัน ว้าวครับ อ่างล้างมือก็จะอยู่บนหัวเตียงเลยนะครับ อันนี้เตียงนอนโอ้สวยมากเลยโทนสีส้มชอบมากนะครับ ที่นอนนะครับก็จะหันออกไปตรงระเบียงพอดีเลยครับ มองวิวนะครับ แล้วที่ดีก็คือว่าที่ระเบียงมีอ่างจากุซี่ ห้องน้ำก็จะเป็นโทนสีส้มนะชอบมากสีส้ม สดใสสดใส เดี๋ยวเราจะไปดูชั้น 7 กันนะครับ ชั้น 7 จะเป็นสระว่ายน้ำแล้วก็เป็นห้องฟิตเนสแล้วก็จะมีห้องอาหารอยู่นะครับไปดูกัน สมมุติว่าถ้าเราจะไปชั้น 7 นะครับ ลิฟต์ที่นี่ก็ต้องสแกนบัตรก่อนนะครับ เราถึงจะกดชั้น โอเค เราถึงชั้น 7 กันแล้วนะครับ ชั้น 7 ก็จะเป็นบาร์นะครับ สระว่ายน้ำที่นี่นะครับ ก็จะเห็นวิวทะเลเลยครับ เดี๋ยวจากโรงแรมนะครับ เราก็จะเดินไปที่ชายหาดบางแสนกันนะครับ ใกล้ๆแค่นี้เองครับ จริงๆก็ตั้งใจจะมาดูพระอาทิตย์ตกนะครับ แต่ว่า เหมือนว่าวันนี้มันจะมีเมฆฝน เพราะฉะนั้นก็ไม่ได้เห็นพระอาทิตย์ตกแล้ว มองดูทะเลไปอย่างเดียวละกัน